สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ของป้าอ้นกับลุงเพียที่อยู่บนเกาะเล็กๆของเดนมาร์กนะคะ แต่วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียก็มี plan จะออกจากเกาะแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็จะตระเวนดูว่ามีอะไรที่น่าดูและน่าสนใจบ้างค่ะ ไปค่ะทุกคนไปเที่ยวชมรอบเกาะกับป้าอ้นกับลุงเพียนะคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสมากค่ะ อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปค่ะ มันคืออิหยังวะ สวยงามตะมุตะมิ มีใครรู้มั่งเอ่ยว่ามันคืออะไรค่ะ มันมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ทราบว่าที่ชายหาดบ้านเรามีแบบนี้หรือเปล่าคะ ว่าแต่มันคืออิหยังวะ ตรงนี้อยู่ในส่วนหักมุมของเกาะพอดีนะคะ เขาเรียกว่าลีเลคนูฮูค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวด้านบนกันค่ะ วิวสวยมากค่ะ วันนี้โชคดีค่ะ แดดดี เราเดินกันต่อไปค่ะ ดูวิวหน้าผาสูงจากด้านบนกันนะคะ สำหรับคนที่กลัวความสูงหรือไม่ชอบความสูง ป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตัวแล้วป้าอ้นก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้คือว่าวิวข้างล่างมันสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิวอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผานะคะ ของทะเลอะค่ะ ที่ตรงนี้ก็เป็นจุดให้ชมวิวด้วยนะคะ มีแต่ต้นไม้เขียวๆสดชื่นดีค่ะ แล้วเราก็เดินกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาทางลงนะคะ ลงไปตรงริมทะเลด้านล่างอะค่ะ ก็ยังหาทางลงไม่เจอค่ะ ตรงนี้ก็ยังสูงอยู่นะคะ ในที่สุดเราก็หาทางลงเจอแล้วค่ะ เราไปชมวิวด้านล่างกันนะคะ เช้าๆแบบนี้ป้าอ้นคิดว่าจะมีแค่ลุงกับป้าเพียง2คนค่ะ เราก็ยังเจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคะ วิวหน้าผาข้างล่างสวยงามมากค่ะ ไปค่ะทุกคนไปชมความสวยงามด้วยกันนะคะ อันนี้คือความสวยงามจากธรรมชาติค่ะ โห เป็นโชคดีและบุญตาของป้าอ้นนะคะ ที่ได้มาเจอแบบนี้ค่ะ นี่คือความสวยงามของหน้าผานะคะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เป็น หลายพันปีมาแล้วค่ะ ที่มันยังเป็นน้ำแข็งนะคะ มันถึงกลายเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกป้าอ้นคิดว่ามันจะเป็นหินนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ เนี่ยมันเหมือนไม้อัดหรือกระดานอัดอะไรเนี่ยค่ะ แบบว่ามันเบามากค่ะ มันร่วงหล่นลงมาเยอะแยะเลยนะคะ ดูความสวยงามของมันค่ะ โห แปลกตาไปอีกแบบนะคะ สวยงามจนไม่อยากจะละสายตาจากมันเลยค่ะ ไม่ได้เวอร์นะคะทุกคน เพราะนี่เป็นครั้งแรกของป้าอ้นที่ป้าอ้นได้มาเจอแบบนี้ค่ะ ความสวยงามที่เกิดจากธรรมชาติ อยากให้ทุกคนมาได้เห็นมาได้ชมด้วยกันค่ะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนจ้า แล้วเราก็เดินกลับวนไปทางเดิมที่เราลงมาเมื่อตะกี้นะคะ ดูวิวขากลับค่ะก็สวยเหมือนกันค่ะ ทางไปลานจอดรถป้าอ้นกับลุงก็จะเดินเข้าป่านะคะ ทางผ่านป่าค่ะ แล้วก็ยังผ่านสวนนะคะ สวนของชาวบ้านค่ะ ดีจังค่ะ เขาทำทางให้เดินนะคะ อันนี้คือเส้นทางที่เราเดินเมื่อตะกี้นะคะ นี่ค่ะเราจอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินเนี่ยค่ะเลียบตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดินมาจนกลับมาที่จอดรถอีกรอบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดมีระยะทาง 5 กิโลเมตรครึ่งค่ะ แล้วเราก็เดินทางกันต่อไปจ้า ป้าอ้นขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แต่ป้าอ้นก็อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวกับป้าอ้นต่อค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นนะคะ คลิปหน้าป้าอ้นจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเยี่ยมชมวิดีโอของป้าอ้นนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไง ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ